โดยพระองค์เนี่ยเอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมา แล้วถามสาวกว่าดินที่ติดปลายเล็บของพระองค์กับดินในมหาปฐพีนั้น อย่างไหนมากกว่ากัน สาวกบอกว่าดินมหาปฐพีมากกว่าเทียบกันไม่ได้ กับดินที่ติดปลายเล็บของพระองค์ พระศาสดากำลังบอกว่านี้คือน้อยนั้นคือมาก ดินมหาปฐพีคือปริมาณที่มาก และดินปลายเล็บคือคำว่าน้อย พระองค์บอกว่าสัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้วกลับมาเกิดเป็นเทวดามีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้ว กลับไปเกิดในนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยมีมากกว่าโดยแท้ ตรัสเทวดาครั้งที่สอง สัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้ว กลับมาเกิดเป็นมนุษย์มีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้ว กลับไปเกิดในนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยมีมากกว่าโดยแท้ นี่คือคำตรัสของศาสดาเราซึ่งผิดไม่ได้ ผิดไม่ได้ ถึงโยมไปเกิดเป็นเทวดาตายจากเทวดาแล้ว ต้องลงมาสู่สามคติข้างล่างนี้อีก